สวัสดีครับสมิธออโต้พาร์ทครับวันนี้ teamviewer ครับติดตั้งโปรแกรม forscan เวอร์ชันล่าสุดนะครับ แล้วก็ ติดตั้ง license นะครับ license ส่วนเพิ่มนะครับ ที่ อายุ 1 ปีนะครับ ให้ลูกค้านะครับอันนี้หมดอายุนะครับ วันนี้วันที่ 17 นะครับตุลานะครับ หมดอายุนะครับ วันที่ 18 ตุลาเดือนปีหน้านะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถฝากทำได้เต็มระบบนะครับเปลี่ยนกรองลงหัวฉีดนะครับต้องก็ต้อง มันก็จะถามหา Extend License นะครับ เราก็ต้องซื้อ license ตัวนี้นะครับ ตัวนี้รถลูกค้าเชื่อมต่อแล้วนะครับเนี่ยครับ ลองต่อกับรถดูนะครับ ตัวนี้เป็น Ford Focus นะครับ ก็มีขึ้นโค้ดนะครับ อันนี้ต่อกับ Tactic นะครับ โค้ดก็เพียบแล้วครับเนี่ยนะครับ อันนี้ขึ้นโค้ดทั้งนั้นเลยนะครับ ช่างก็ต้องไปแก้ต่อนะครับ โอเคนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาครับติดตั้งโปรแกรม forscan แล้วก็ติดตั้ง license นะครับฟรีlicense นะครับ1ปีนะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับ1ปีนะครับ ไม่แพงนะครับ700กว่าบาทนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ